อ้อยกับปลาแล้วมาวิกฤตทุเรียนอีกแล้วนะฮะโดนตีส่งกลับอะนะโดนทุเรียนโดนตีส่งกลับมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เพราะไม่ผ่านมาตรฐานจีนนะจีนเขาให้ตรวจสารเยลโล่อะไรเงี้เนี่ยนะปรากฏว่าไม่ผ่านก็เลยตีกับเป็นรถคันร้นเลยโหปรากฏชาวเน็ตคอมเมนต์บอกว่าโหเราจะได้กินทุเรียนถูกแล้วมัน มันมันดีไหมเนาะมันจะดีไหมนาะได้กินทุเรียนถูกเนี่ยนะเออแต่ก็ไม่แน่นะแต่เขาไม่เอามาขายหรอกทุเรียนถูกอะ่ะเขาไปแกะเนื้อขายเออนะอย่าหวังเลยครับใครที่หวังว่าจะได้กินทุเรียนรัวละห้าสิบหกสิบโอ้โหอย่าหวังนะเขาไม่เอามาขายหรอกครับนะเขาเอาไปแกะเนื้อขายเป็นทุเรียนฟรีดแช่แข็งดีกว่าอทุเรียนฟรีดแช่แข็งนี่ ไม่นี่ด้วยนะไม่ต้องมีตรวจด้วยนะเพราะอะไรเพราะเป็นเนื้องไงไอ้ทุเรียนที่ว่ามีสารนะเขาต้องมันเขาเรียกเอาไปจุ่มทั้งเปลือกนะแต่ถ้าเกิดเอาไปแปรรูปเนี่ยเอาไม่มีเลยนะตรวจไม่เจอเลยนะเออเอาไปทําทุเรียนกวนอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปทําทุเรียนแช่แข็งเงี้ยนะแล้วก็มาแพ็คขายอย่างเงี้ยอ่านะครับนะไม่เจอเลยนะสารเสริญไม่เจอเลยนี่แหละนะภาวะเศรษฐกิจไทย ดีๆทั้งนั้นมีแต่เรื่องดีๆอ่อยก็ขายไม่ได้ทุเรียนก็ขายไม่ได้นะฮะสมัยหน้าก็เชิญเลือกกันอีกนะครับเลือกกันอีกนะอโอ้ยถ้าเป็นลุงตู่นะเจอภาวะวิกฤตขนาดนี้นะโอ้โหนะครับโดนฝ่ายค้านนี่ชำแหลดด่าเช้าด่าเย็นด่าทุกวันด่าตั้งแต่วันตั้งแต่ตื่นมาก,ก็ดา่า ตื่นมาดา่ากินข้าวเที่ยงเสร็จดา่านะตอนบ่ายๆด่าต่อก่อนนอนด่าอีกรอบหนึ่งนขนาดลุงตู่บอกให้เลี้ยงไก่ไข่บอกให้ปลูกผักยังโดนดา่าเออนี่ยเป็นไงล่ะเศรษฐกิจสมน้ำหน้าไอ้พวกแสดงดีนักนะเป็นไงล่ะออสมน้ำหน้าไก่ที่เลือกมันก็สมน้ำหน้าหลหะใครไม่ได้เลือกก็ขออ่าขอเห็นอใครไม่ได้เลือกก็ ขอความเห็นใจก็แล้วกันก็ขอเห็นใจด้วยก็แล้วกันนะครับเออสมัยหน้าก็เลือกกันมาอีกน้ยพักแดงเนี่ยนะฮะออแล้วต่อไปจะเป็นผลผลิตกเกษตรอะไรอีกเนาะทีนี้นึกไม่ออกนะหน้ามันหน้าอะไรต่อไปชนหน้าลำใหญ่หรือเปล่าเ,ออเนี่ยมันจะมกม,ม,มกราแลวมะกราคุมพาผลไม้อะไรออกนะช่วงนี้